สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
โทษนะ อันนี้มันสภาพมันก็จะแย่นิดนึงแกมันไม่มีที่อยู่อะ
ขอให้ตัวเองผมก็ขอได้เหมือนกัน
เราจะขอได้เป็นบางที
ช่วงที่แบบลำบากจริง
ช่วง ที่ลำบากนะถ้าช่วงเราสบายอยากขอเขาไม่ให้
เออ ตอนผมลำบากผมขอเขา
ถามเรื่องอยู่เมื่อก่อนมาทุกเดือนเนาะ
อืม
มาขึ้นยอดใหญ่ทุกเดือนนะ
เออแต่ก่อนมันดีแบบ
ถ้าขออ่ะ
เดี๋ยวนี้ก็มาก็ไหว้ปกติ
พี่เก่งขอโทษค่ะ
แล้วเดี๋ยว นี้ทุกวันพระจะไม่พยายาม
นี่ไงให้ตั้งจิตให้เขาตั้งจิตนี่ก็ขอคนผ่านไลฟ์นะ ใครที่แบบ
อุ้ยหนูจะไปว่าข้างนอกหนูไม่กล้าไปคนเดียวหนูกลัว
ไปดิเดี๋ยวพี่ไปพอพี่ต้องไปขึ้นดอกไม้ให้ด้วย
เป็นเพื่อนเลยดิ
คนนี้ไม่มีสติมาเกินได้เลย
กลัว
อะไรอ่ะ
ที่อยู่
คืออะไรอ่ะน่าจะเกิน น่าจะเกินป่ะ พี่ไปขึ้นดอกไม้นะพี่จุ๋ม
เออ คุณแพ้ก่อน
เขามาขออย่างแบบเวลาแบบบางคนลูกค้ามาอะไรที่บ้านอย่างเงี้ยใครที่เขาเชื่อแล้วเขาไหว้อย่างเงี้ยเขาได้ยอดกลับไปแบบไม่น่าเชื่อนะ
เดี๋ยวพี่จุ๋มพาน้องไปก็ได้ ไปไหว้เดี๋ยวไหว้
ดูว่าจะไป
แล้วฉันก็เคยมีลูกค้าคนหนึ่งฉันไม่ได้ไลฟ์เขานานมากใช่ปะ เขาไม่ได้ใช้งานฉันเลยฉันก็รู้สึกว่าอุ๊ย ฉันไม่ได้ใช้งานเขาไม่ได้ใช้งานฉันเลยฉันก็รู้สึกว่าแบบ
ไป
ก็เลยเข้าไปไหว้พระแล้วก็ไม่ได้ขอให้ตัวเองอะก็ขอให้เขาก็บอกว่าแบบขอให้เขาได้ยอดนะขอให้เขาแบบวันนี้ยอดขายเขาปังๆนะเพราะเขาไม่ค่อยได้ใช้งานหนูเลยแบบ แล้วเขาก็แบบปัญหาเขาเยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาได้ยอดว่ะ จริงๆจึงสระอึง แล้วก็ข้างนอกนี้ก็จะ <laughs> บ้านเราเหมือนสำนักทรงเลยอะ
ฮะแล้วพี่กลัวที่ไหนล่ะพี่เดินว่า
แกบ้านฉันเหมือนสำนักทรงอยู่นะแกนี่หน้าบ้านฉันนะดูดิ นี่ปู่ท้าวเวสจึ้งไหม อันนี้วัดจุฬามณีแน่นอนที่สุด
ตรงนี้คือที่สุด
ตอนที่เขาสร้างอันนี้คือตอนที่เขาสร้างองค์ข้างหลังอะที่องค์ที่คนไปไหว้กันเยอะๆอะฉันไปรำถวายข้างหน้ามาจ้ะ อ่ะเผื่อใครอยากไหว้ไหม ฉันทำไงอะเธอดูไปแล้วกันนะ มา มองไม่เห็นนะคะ ผิดอันค่ะ
สาธุค่ะ <coughs> สาธุ สาธุค่ะสาธุ
เก่งขอโทษนะคะระวัง
ค่ะ ต่อไปเป็น พระแม่ธรณี พ่อพญานาคราช พระแม่ธรณี
เสร็จ
วางพานเลยลูกอ่ะ
กว่าจะจบวันนึง ช่ำ ครบทุกอย่างสุดๆ
อีกสองใบเนาะ
แต่ก่อนอะ
ดีของนางร้าย
ที่ฉันได้หวยเยอะๆอะฉันก็ขอในห้องนี้แหละเนอะพี่จุ๋มเนาะ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ให้แล้ว
ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้ไม่ให้แล้ว
อันนี้กันแดดมันติดมา
หมายถึงว่าไม่ใช่ฉันไม่ให้นะเขาไม่ให้แล้วในห้องนั้นเขาไม่ให้ฉันแล้ว
ติดมากับ
เขาคงแบบแกไม่ต้องใช้ส่วนนี้แล้วแก แบบทำงานหาเงินได้ด้านอื่นได้แล้วให้ตอนแบบช่วงแบบแย่ๆหรือไงเขาให้ตลอดเลยเนาะพี่จุ๋มเนาะ
อืม
หนู
คะ
ดูแป๊บเดียวดินะเพิ่งเราขึ้นแบบ
ถูกหวยก็บ่อย ช่วงที่แบบว่า ช่วงที่แบบว่าขาด
พ่อหนูโรย
อ๋อขึ้นแบบ
อันนี้จะลืมปะไม่ลืมหรอกเดี๋ยวต้องติดไฟไม่ลืมอยู่แล้ว
ตอนพอหวยได้บ่อยตอนแบบ
โอ้ยแต่ก่อนขอหวยช่ำทำขันน้ำมนต์เองช่ำ
ทั้งฮานอยทั้งรัฐบาล
ช่วงไอ้นี่อ่ะช่วงอะไรนะ ช่วงโควิด
โควิดเออ
ที่สุด ที่สุด อันนี้ต้องให้ ใครช่วยเพื่อเลยไม่ได้บังคับให้ช่วยด้วยแค่เล่าให้ฟังเฉย
อะไร
ๆน้องพี่หนุ่มเนาะ
ฮะ
ทำขันน้ำมนต์เองได้ทำขันแล้วขึ้นเลขอะทำได้ไง พอเริ่มชีวิตดีขึ้นไม่ขึ้นเลขเลยนะ
มันฉันบอกว่า
อยู่ที่เดิมไม่ขยับ ต้องให้
ยาก
ฉันบอกพอแล้วใช่ไหม
เออ ไม่หรอกเขาถือว่าเราแบบพอแหละพอ
ได้แล้วอ่ะ
เออพอแบบ
มันไปหาทางอื่นได้แล้วอ่ะ
พอ
พี่ผมจะเล่าอะไร
ไป
พี่จะเล่าอะไรวะ
ตอนไหน
หนูเล่าอะไรวะไม่รู้อ่ะลืมแล้ว
เล่าอะไร
ลืมอ่ะ แม่พูดมาทิ้งนี่ อีหยังวะ
คุณผมเอาสีแดงได้ไหม ชุดที่เป็นกระต่ายแล้วก็
อ๋อได้
แทนครีมแล้วตัวแดงนะคุณบุ๋มเออน่ารักดี
อืม
ดีไหม
ได้แล้วก็เกงขาสั้น
เอาไปเปลี่ยนไปถ่ายแทงไงเสร็จแล้วก็เปลี่ยนไหม น้องดีกว่า
นี่ต้องนอนแล้ว เธอทำกันจริงจังเลยเหรอ
เสร็จแล้วเนี่ย
ใช่เหรอ
เสร็จแล้วเนาะ
เสร็จแล้วนี่แค่นี้เองเดี๋ยวนั้น6
แล้วไปผู้หญิงหมดแล้วใช่ไหม
อันเสร็จแล้ว
เออ
อืม
อ่ะ
ลูกค้าขอได้ยอด เราแค่นี้
นางมาไหน
ใส่
จบแล้ว
อันไหน
อันนี้เสร็จแล้วเนี่ย
ใส่ถุงเลยพวกนี้
โอ้ย
JT หมดเลย ไอ้ตะกร้านี้แฟดแล้วก็เหลือ6 อันนะอันนี้ของแม่ตัวนึง เดี๋ยวจะมาทำคุณแม่กันก่อน ไม่หรอกเราแฟดไปเลย
ไม่เราแฝง
แฟดแล้วก็แยกถุงเล็ก
มาเข้ากัน คือตอนฉันไปขอที่ ฉันยังไม่ได้ไปนี่เลย
ที่ไหน
ประตูน้ำน่ะ องค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่ๆนะ พี่ว่าขอ
ตรงทางตรงตึกแดงใช่ไหม
ขอว่าให้ขอถูกรางวัล ก่อน
อ่าไม่ไปอ่ะ
แล้วมันไม่ถูกไง
เอ้า
ไม่จะบอกว่า มันถูกไปตัวหนึ่ง
ก็ไม่ถูกค่ะไม่เป็นไรค่ะไม่ต้องติดอยู่ในใจ
ไม่ พี่จำไม่ได้ว่าตัวที่พี่หนุ่ยว่าพี่ถูกรางวัลข้างเคียงตอนที่ว่าพี่ว่ามันเสียไปมันผิดไปแต้มหนึ่งข้างหลังนะพี่ซื้อ87หรือ57หรือว่ามันออกไป67น่ะเขาบอกว่าพี่ถูกรางวัลแต่ว่าพี่บอกว่าพี่ทิ้งไปแล้วใบนั้นน่ะพี่บอกว่าซื้อ5ใบกับเลข30น่ะ
อืม
เฉียดไปแต้มเดียวเขาก็บอกพี่ก็บอกเขาบอกว่าพี่ถูกข้างเคียง แล้วพี่ไม่ได้ใช้ตรวจไงแล้วพี่นั่งอ่านเอาไง
เนาะ
เออมันจำไม่ได้ว่ามันออก57ข้างท้ายหรือเปล่าซื้อ556หรือ58นี่แหละ57หรือ5นี่แหละมันผิดเลขเดียวน่ะมันผิดคือเลขเดียวน่ะ
ถ้าไม่ถูกก็เราไม่ต้องติดใจจบเราแยก
เออ
แต่ถ้าอยากไปไหว้เพื่อความสบายใจเดี๋ยวเราก็ได้ไปเร็วๆนี้แหละ
เออก็ได้
เหลือไป
เพราะวันว่างอะเราได้ไปละ
เพราะว่าอะไรรู้ไหม วันนั้นไปก็ที่แล้วพี่ก็
พี่จุ๋มข
ยืนมองอยู่นะว่า
อศูนย์หน่อย
พี่เก่ง
ค่ะ
เหลืออีกสองชิ้นช่วยกินได้ไหม
จะก็นี่ไงจะคิด
อะไรคะ
เออ
อืมจะดีเหรอ
เขาก็ฟังอยู่นะ
หวานกรอบอร่อย
คือหนูพยายามกินให้หมดหนูเสียดายอ่ะ
ขอสูตรเนี่ย อืม
หมดแล้วอ่ะ2 ชิ้นน่าเร็วมากเลยอ่ะ
ยังค่ะ
คุณพลอยบอกถ่ายหนูเหรอ
ใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่านี้อันหนึ่ง
เหมือนละมุดเนาะ
ใช่ใช่
นี่
เหมือนละมุดเนาะ
ดีมูที่มีข้างหน้านี่คือมีใช่ไหมหนูมีตัวนี้อ่ะ
พี่จุ๋มเอาสามอัน
1,000% อ่ะ
หมดแล้วว่ะ
เอก็ได้
เก่ง เอก็ไม่มีตรงเนี้ย
มีตัวสีขาวแล้วก็มีตัวสีเหลือง
เขาใส่กี่อัน
กำลังคิดว่าจะซื้อตัวสี
ใส่กี่อัน
นี่
ยาสีฟัน
ไอหัวดำปะ
อันนี้ได้แล้ว
กับไอที่เป็นผีเสื้อ
เดี๋ยวก่อนนะเหลือ 20 กรัมสองอัน
กับหิมะ
เอามาแพ็คนึง
แล้วอันใหญ่อีกอันหนึ่ง4 กรัมของ ยาสีฟัน
วิ อีพีมันไม่นั่งข้างไม่เก่ง
ไม่ กินมันนี่ไหมขึ้นมาลูก หนูกินข้าวยัง ทำไมแล้วจะไม่ให้พี่หาข้าวให้เขากิน
นี่เก่งมอนแล้วซอดเธอจะเห็นอยู่ตรงเนี้ย
ใช่เดี๋ยวเขาจะขึ้นห้อง
ไปเจอที่ไหน
ไม่เจออันนี้เอาขึ้นรถไงฮะถ้าเอาไปจะขึ้นรถเองทุกครั้งนะ
เอาลงใหม่หรอ เอา
พิมพ์ไม่นอน
เอาขึ้นเอาลงไงไม่ได้เอาไว้บนรถน้องไงเข้าใจป่ะ
พิมพ์น่ารักไม่เห่าเลยแล้วเดินให้คนเหยียบตลอดชอบดีมู
เราจะไปข้างนอกฉันก็ไปเอาจากในรถมา
โอ้
มันไม่เจอหรอกอันนั้นน่ะเขาบอกฉันซื้อมาอีก3 ใบ
ใช่ปะเนี่ย ชอบดีนูว่าเห็นตัวที่มันได้พันที่นี่ได้1,000%หรอ จะงอกอีก 1,000%
อืม
ก็บอกแล้วไม่ว่าจะตรงไหนตอนนี้เปิดไปก็เจอหมอนนะ จะเปิดท้ายรถยังเจอเลยอะ
ฉ่ำมาก ข้างในมีมอลลี่ที่มันเป็นอวกาศอะ6 ตัวยังไม่ได้แกะตอนเนี้ย
22 50 4 กรัม โอ้โหอันนี้ไม่พอแล้ว
แต่อยู่ดีตอนเนี้ยไปตก โดนลุงบ๊อบตก โดนลุงโอ้โหตก
มีใหญ่กว่าศูนย์ป่ะ
แต่ลุงบ๊อบแพงเนอะ
04 มีป่ะ
ไม่มี
เนี่ย
พวกตัวใหญ่แพงมากซื้อไม่ไหว
แต่
อะ
A B เนี่ย
เออเอามา AB
มันแพงเกินเรื่องอะ
อืม
กบน้อยโอเค รับพี่จุ๋มค่ะ
แป๊บหนึ่ง
อะไรนะ
ต้องหาวันไปซื้อเสื้อผ้าเนอะ วันไหนอะ
ไหนที่เราว่าเดี๋ยวว่าถึงเลยนี่ก็
วันไหนล่ะ
ไม่แล้วไปซื้อมันมีให้เราซื้อไหม
ตรงนี้เหรอ
เออยาสีฟันยาสีฟันไม่พอนะคะอันนี้คือ
หมดแล้วใช่ไหม
แม่ให้มาแค่ชุดเดียว มัน อันนี้คือถึงให้นะ
พี่เก่งเขาเอาหน้าเก่งนะคะ นอนตอนไหนคะ ตอนไหนก็ได้โตแล้ว <laughs>
7 8เสร็จแล้วอีเก่ง
ล้อเล่นนะ
มันมีสี่ที่หรือหกที่ว่าแปดเอ้า
หก
หาเอ้ย แล้วคนนี้
เดี๋ยวเขาแหกหัวเอาถามดีๆตอบเป็นตีนเลย
อันนี้น้ำหอมขวดยาว
ไหน อันนี้ของอะไร
ทิ้งมามั่วมาซั่วนะเก่ง
อันไหน
ฉันล้อเล่นนะอันนี้อย่าโกรธกันนะ
นี่ มันไม่หยิบมาไง
นี่ฉันเอาคัตเตอร์จากที่บ้านมาด้วยแหละฉันว่าตอนแรกฉันว่าอุ้ยเดี๋ยวมีเวลาว่างอยู่ในรถมันจะเบื่อเดี๋ยวเล่นแบบแกะกล่องจุ่มดีกว่า ไม่ว่างเลยค่ะ เหมือนเด็กๆอะเวลานั่งรถแบบกลัวเหงาอะต้องมีแบบกิจกรรม
อันนี้เพจ ของน้องวิวเดี๋ยวให้พี่บอลไปส่งเนาะ เพราะเขาได้ราคาพิเศษทางนี้อันนี้เดี๋ยวจัดการเอง
ตาบอกเลยว่า
เฮ้ยดูหนูฝากทำบุญด้วยได้ไหมพี่เก่ง
เดี๋ยวช่วงบ่ายคุณออกแล้วก็เที่ยง
ใช่
ลงมันเท่าไหร่นะคะ 1,300ซึ่งพี่เก่งไม่คุยกับฉันด้วยซ้ำทุกคน
ของเราสามอย่าง
พูดเขาเลยนะ
พี่เก่ง
ขา
ลงมัน1,300ป่ะ
อะไรนะ
ลงศพอะ
1,300แบบธรรมดาแล้วก็แบบมีลาย2,000
เราควรเอาเป็นธรรมดาหรือมีลาย
แล้วแต่ใจเลยครับ
พี่เก่ง อันนี้
อ๋อ
100
โอเคครับเติมร้อย
เอาธรรมดาก็พอ
ค่ะ
แล้วพี่จุ๋มเนาะ
อืม
ลง
อืม
ขอถุง
นี่ไงการ์ดน้อง นางแรกสีชมพูให้ฉัน
อ่ะเสร็จอันนี้เสร็จ
อันนี้ครับ แล้วก็อันนี้เพจ6
เสร็จแล้ว
อัน นี่ไงอันนี้ยังไม่เสร็จเลยของ
น่ารัก
นี่โผล่มาคือในนี้ตลอด
อ้าวเขาเลยไปหยิบไง
ไม่ออก
นี่ฉันไม่ได้ลีลาเลยนะฉันรอยีจุ๋มอยู่นะคะ
ก็บอกอยู่แล้วว่าเพจเขียนไปแล้วไง มันต้องแยกกันเดี๋ยวมันผสมมั่ว
ไอ้ตัวนี้น่ารักมากถ้าใครยังไม่เคยเล่นลองไปเล่นนะคะ เพราะคุณจะโดนตกเหมือนดิฉัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มีงานอีก วันที่2แล้ววันนี้ ที่สี่ที่หนึ่งลูกโต
อืมน่ารักอ่ะ
เหมาะกับความหวานๆอย่างหนูสุดๆพี่จุ๋ม
เออนั่นแหละก่อน
เนาะ อันนี้ถุงไม่แพงใช่ไหม
น่ารัก คลั่ง
ถุงที่
อาการหนัก
ธรรมดาเนาะเดี๋ยวมาซื้อนะ
ใส่ของไม่ได้ธรรมดาเลยก็อ่านดูสิมียี่ห้อปะล่ะ
อืม ไม่มียี่ห้อ
เออไม่ใส่ถุงธรรมดาไม่มียี่ห้อ นี่แต่
นะ
อืม มาช่ำพี่เก่งขายให้หมดละกัน
อะไร
อันนี้ใหม่ที่เพิ่มมาอีก
อะไร แป๊บเดียวเมื่อวาน
ใช่เหรอ
200
อันนั้น200ข้างหน้าอันนี้อีก 37
ไอชุดอันนั้นมันเติมไป มีเท่าไหร่นะ
37
37แล้วอินอยู่ไหนอะ
ข้างร้อยข้างในใส่ไปละ อ๋อมีนี่อีกอะ อันนี้อีก44
อะไร44
พี่โทรมา พีช
ได้เวลานอนแล้ว
ได้เวลานอนแล้วผมยังไม่นอนเลย
อุ้ย ทำไรคะ
ผมลีลา28ตลบอยู่
เอา
โอ้โหโอ้ เบอร์นี่
ไม่เบอร์หรอก
นี่ นี่ทุกวันแล้ว
อะไรนะ
เห็นเขาบอกที่นี่นั้น เอากล่องมือนี่ไปด้วยรวมถึง เออ เอามาเลย ที่แบบเอง เอากล่องดีมา
อยากได้แบบ
ได้เลย เออมันได้
ที่แบบว่าอะไรไม่ดีหรอ คนนะ อันนี้เขาก็ไม่ออกมาแล้วไม่รู้
อี
อันนี้อะไรอ่ะ
บอลลี่ที่สีชมพูที่เขาว่ามีหรือยังคะอ๋อมีแล้วค่ะ
อ๋อ
แล้วได้ราคาแบบ ราคาช็อปด้วยค่ะ
สีแดงอะนะ
ใช่
หมด หาหมาทีนี้ยังไม่จบ
โอ๊ย
ที่จะเละอยู่ตอนนี้
แสบปากเก่ง
กะว่าให้ลมนะเนี่ย
ไม่โดนมาดิ
โอ้ อะ เพจ
จบ เหตุแฟด
บ้านเสร็จเถอะ
โอ้ตาจะดึง
ต่อ
งานเสร็จตาจะดึงไม่ขึ้น
เออ
ปวดหลัง เป็นเหม็นเป็นอย่างนี้แหละ ของคุณเยอะเยอะใช่ไหม
ไม่จริงเลยพี่จุ๋มมันเอาไปขายมีของขายด้วยเต็มเลยเมื่อกี้
เยอะมากเลย นี่เท่าไหร่แล้วนะตีสอง
ปิดแอร์
อีกไม่กี่นาทีจะปิดจะตีสองแล้ว โอ้ยตาดื่มไม่ขึ้น
เวลามันก็เหมือนอายุแหละ
โอ้ยตา ตาแบบเป็นสามชั้นค่ะ
แก่แล้วไอ้อย่างเงี้ยมันจะเป็นอย่างนี้แหละมันหนูอะ
พี่แก้มบุ๋มน่ารักโอ้โห1,800ทุกคนไม่หลับไม่นอนเหรอคะ จะตีสองแล้วพี่อยู่ไม่ไหวบอกไหว ฉันต้องไปหาหมาอีกตัวเนี้ย ปกติ พอเอาจริงไหมพอถึงเวลาจะเข้าที่นอนตาสว่าง
พี่จุ๋ม
เงินหล่นนะพี่จุ๋ม
ฮะ
ไปไหนหมด
อะไร
พี่จุ๋มเงินหล่น
ฮะ เอออยู่ไหนวะ
ฮะ
ไปไหนหมด
จีนเก็บออกไม่เลยเอา
อะไรอ่ะ
ไม่เห็นไอ้ที่แตะแปะนั่นเออเอาไปคุยที่ไหนวะ เออว่ะ
ไม่แล้วพ่อเก็บไปไหนอะมันของหนู
เออเขาบอกว่า
พ่อเข้าใจอะไรผิดปะ ฮะ ไม่แล้วพ่อเก็บไปไหนอะ
เออไม่รู้เดี๋ยวเธอต้องถามเอง
แล้วสรุปพ่อทิ้ง
โอ้โห
ของหนูหนูแหกต่อเลยนะ
โอ้โหผู้ชายต่ออย่างนี้เหรอ
พ่อคือเรียบร้อยหายไปไหนอะ
เออว่ะ
เหลือตัวเดียวเหลือนกยุงมา
เออแต่ว่าของไม่รู้อยู่ไหน
ฮะ
เดี๋ยวเอาที่นี่
แล้วแมวอยู่ปะ แปลกๆแล้ว
เขาซ่อนไว้ก่อน
ต้องมีอะไรมากกว่านั้นอ๋ออันนี้ส่งให้พี่บอล
ใช่ที่เขาไปคุยกับพวกเรา
ไม่เอาแต่นายกลุงน้องแมวพี่จุ๋มมา
เดี๋ยวถามเขาก็ถามพรุ่งนี้ก็ได้
ตลกก็ทิ้ง
อาจจะเอาไปซ่อนนี่เหรอเดี๋ยวถามน้องคนเดียวก็รู้แล้ว
ไม่แล้วซ่อนทำไมก่อนของหนู
เออ
อีหยังวะ
ไป เตรียมตัว
พี่จุ๋มเขาเข้าใจผิดป่ะมันเป็นของหนูนะ พี่เก่งคะหรือคุณพ่อจะทำแบบหนูแบบนี้คะ มันไม่ได้ค่ะพี่เก่ง
ที่อยู่ข้างหนู
คุณเลยเข้าใจผิด
พ่อ มันไม่ใช่ของโมเดลนะ
ไปละเจอกันวันอาทิตย์ สวัสดีค่ะไปเถอะ
บ๊ายบาย เธอถ้าออกเข้าไม่ได้แล้วนะ
ฮะ
เธอลืมเธอดูอะไรหรือเปล่า
โทรศัพท์กระเป๋าตังค์
เธอดูอะไรดีๆกระเป๋าเธออยู่ตรงนู้นแต่มายัง
เดี๋ยวก่อน มาแล้วเอาให้หมดแล้วก็
นี่มันเอาอะไรให้หนูอะ
เธอลืมแล้วเธอฉันไม่เปิดให้เธอนะ
อันนี้เป็นกล่องสุ่มจากโมเดล
ต้องเดินสองรอบ
อุ้ยฉันไปเอานี่ก่อนว่ะ
เธอรัก
เทียนดับแล้วค่ะ
ฉันจะไปเอาแผ่นรองผิวหนัง
พี่จุ๋มมันใส่อะไรมาให้หนูเหรอ อันนี้มันใส่อะไรมาให้หนู
แกดูของขวัญเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวเอาของเข้า
อะไร
โมเดลมันทำกล่องจุ่มให้หนู การแป๊กพิง ที่พีหลับแหละอย่างรวดเร็ว ยางรัดผม ปากกาที่ใช้แล้วและหัก แม็ก สติกเกอร์ หา ความคิดสร้างสรรค์สุดๆ หาหนูลูก อ๋อสติกเกอร์ที่ฉันซื้อให้นางนางเอามาให้ฉันกลับว่ะ โอ้มีสมุด เยี่ยม
ไป หนู
ฉ่ำ
เขาให้อะไร
ให้ฉ่ำ ของใช้แล้วฉ่ำ ติดไว้เหมือนเดิม
เออ
ของที่ระทึก
แล้วที่เราไปสุอันนี้จุ่มกันมานะเขา ใส่กล่องใส่กล่องกันไปให้เพื่อนหมดเกือบหมด อีตัวสวยๆที่ว่าเป็นผู้หญิงนะ เห็นเอาใส่ไป
ให้เพื่อนทำไมอ่ะ พี่จุ๋ม
ไปอันนี้ไม่เอาขึ้นเนาะ พระเจ้าเทพเจ้า
เทพเจ้าขึ้น
ไปคุณสือเอาพานเด็ก ฮะ อ๋อโทรศัพท์ ใครอีก
หรือไว้ตรงนี้ไม่มีที่แล้วไว้ที่เดิมเดี๋ยวหาย
นู่นถ้าไว้งั้นก็ไว้ตรงพาสเออไปไว้ที่เดิม
เดี๋ยวหายอยู่กับหนูไม่หายข้างบน
อยู่บนที่เดิมนะอุ้ย
พีทหลับแล้ว จุ๋ม ดวงเธอมันไม่ใช่ละ
เทพเจ้า ไม่ใช
ตอนเนี้ย่ มีซองแดงนี่เอาไว้เตรียมแจกจ่ายจ้า
ฉันดีดูอะไรด้วยดีดูเด้ พิมพ์อยู่นี่นะคะพี่
หลับ
ชำอยู่ข้างบนชำ
ขี้ช่ำ เดี๋ยวฉันจะให้ทุกคนเห็นดาราท่านหนึ่งก่อนนะคะก่อนที่ผมจะไป นั่นก็คือ น้องเป็ดน้อยซ่อนรัก รักไม่ไหว รักสุดๆ
เดี๋ยววันที่17เขาจะมีอีเวนต์
ฝากไปติดตามได้นะคะที่ไหนนะเทียนดับแล้วค่ะ
ที่
เหม็น
อะไรนะ
พี่จุ๋มนี่มันอยู่นี่
นี่อยู่นี่เป็ดอยู่นี่
เป็ดจ๋า เปิดไฟ เป็ดจ๋า เป็ดจ๋า เป็ดมีงานอีเวนต์เหรอจ๊ะเป็ดจ๋า พี่เป็ดมีงานอีเวนต์เหรอจ๊ะ ใครจะไปหาพี่เป็ดบ้างจ๊ะ
ที่อะไรวะเซ็นทรัล
พี่ตาน้องอะลูก
ราชพฤกษ์ปะ
พี่จุ๋มพี่ตา เช็คเขาเบาๆสิ โอ๊ยโอ๊ยอย่านะ จะทำน้อง
โอ้ยมันดม โอ้ยโอ้ยไม่ เธอ อันตรายมาก
โอ้ย
อะไรนะ
เห่าเก่ง
แบบนี้แหละ
ไอ้อ้วนพี่จุ๋มเก็บให้หน่อย
มันถึงเวลามันอยากอันนี้ไงมันอยากลงไปแล้ว
ให้ผมไปด้วย
เออ ดูตอนนี้อะไรด้วย คือมองอะไรกูมองเห็นเป็นเลขไปหมดเลยด้วยหรอไหม
แหมว่าเทพเจ้านี่แหละมันเป็น เธอฉันจะอาบน้ำละฉันจะไปละ เอาไอ้ หัวน้องเอาหัวโขกทำไมอะลูก เอาหัวโขกทำไม เฮ้ยไปเดี๋ยวทำร้ายตัวเอง ไป น้องทำร้ายตัวเองทำไม ฮะเป็ดไปทำร้ายตัวเองทำไมหนูเอาหัวหม่งทำไมลูก ฮะ ไม่เป็นแมวเปรตนะคะจบพุงได้นี่จับได้หมดคนอื่นก็จับได้ อืม เป็นแมวเปรตไหม เป็ดเป็นแมวเปรตไหม ไม่เป็นค่ะ ใช่เป็ดเข้ามาในห้องน้ำด้วยทุกวันเลยใช่ไหมคะ ใช่ไหมน้องหืม เขาให้แม่ใส่สีพาสเทลอ่ะน้องจะใส่สีอะไร หืม น้องใส่สีอะไรคะ เดี๋ยวเปรตเดี๋ยวเปรต รักไม่ไหว ไปละ โอ้ เจ็บท้อง บ๊ายบาย See you เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ บ๊ายบาย